พวกนี้เขาเป็นพืชที่โตเร็ว
ครับ
โตเร็วแต่ใจเสาะ
อื
อ่า
อ่าครับ
ม
ถ้าเกิด พลาดพลั้งมาก็ต้องทำใจ
ต้องทำใจ
ไม่ได้เก็บก็มีครับอย่างอย่างแปลงนี้นะครับ
ประมาณ
ครับ
เราไม่มีเครื่องทุ่นแรง เรามีแค่จอบ
อ่า
<laughs> มีจอบอยู่สองเล่ม
เฮ้ย จริงเหรอ
ครับ
แจกอาวุธคนละเล่มคือจอบคนละด้าม
แจก ก็
อันนี้คือแปลงนี่นะใช้จอบนะ
จะใช้จอบขึ้นแปลงครับเรา
เออ
ใช้จอบขึ้นแปลง
ไม่มี ครับ
มือครับมือ
ครับเราใช้จอบขึ้นแปลง
โอ้
ก็คือเรามีรถมาไถแล้วก็ไถแปรให้ดินละเอียดดินร่วน
ครับ ครับ
แล้วเราทีแรกเราจะให้รถเขาไถขึ้นแปลงให้ทีนี้มันมันมันพื้นที่มันน้อย
ครับ
ในการกลับรถในอะไรเงี้ยมันมันไม่สะดวกกับรถ
อืม ครับ
ก็เหลือที่เราก็ต้องขึ้นแปลงกันเอง
ขึ้นแปลงใช้เวลา นานไหม
สี่วันห้าวันนะ
ครับ
สี่วันห้าวัน
ครับ
ครับ
ต้องเป็นโรตารี่ตีดินให้แตกด้วย แล้วก็ต้องยกร่องก็ให้
เออ ตีให้มันแตกอีกขึ้นร่องอีก
ขึ้นร่องด้วยแล้วก็เออใช่
ครับ
ใช้เวลาสี่วัน
เราก็เลยเจาะลึกถึงขนาดนี้นะครับ
ครับ ไม่ได้เจาะลึกเลย
ไม่ได้เจาะลึกเลยครับ
อ๋อ พี่หนึ่งก็เหมือนกัน
เหมือนกัน ก็รู้ว่าแตงแตงมีสองเพศก็คือแตงกวาเล็กกับแตงกวาแตงล้านแค่นั้นแต่ไม่รู้อะไรคืออะไร
ครับ ครับ พี่หนึ่งเห็นข้าวมัน เอ้ย เห็นเห็นเห็นแตงกวาเนี่ย ที่เราสัมผัสได้ที่ไหนพี่
อืม ก็
อย่างพี่ใหญ่นี่คือข้าวมันไก่นะของพี่อะ
กับแฟนเอามาทำกับแก้มน้ำพริกแก้มลาบ
<laughs> อ
เออ๋
อ
ใช่
ครับ ก็สรุปแล้วคือเราก็เห็นในสิ่งที่มันสำเร็จรูปแล้วเนาะ
ครับ
ที่เขาแปรรูปออกมาแล้ว เช่น พวกในที่เป็นอาหารเนาะพี่ใหญ่เนาะ
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ย เหตุใดที่ จึงได้ตัดสินใจลงแปลงที่อยู่ด้านหลังเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น นั่งคุยแบบง่ายๆเลย
ก็พอดีได้ ก็ตรงๆเนาะก็ได้ดูช่อง YouTube ของบ่าวยุทธเนาะ
อ่
เอาเหรอ
เห็นอ่าแล้วมัน
า
เออมันน่าจะตอบโจทย์ก็เลยพอดีมันมีพื้นที่ตรงนี้ว่างอยู่
อืม
เราก็เลยต้องศึกษาค้นคว้าว่าอะไรขั้นตอนอะไรยังไงก็พอดีมีอาจารย์
ครับ
ท่านให้ความแนะนำมาเบื้องต้น
ครับ อืม
ครับ
พอมีแนวพอมีแนวให้เราเออก็เลยว่า
อันนี้ พอมีแนวทาง ครับ
ถ้าจะเดินนะคงไม่เขวเพราะคนที่มีความรู้อาจารย์ไก่นะเขาทำมาก่อนแล้วก็เขา เผยไตเออไม่ใช่ครับเผยเคล็ดลับเผยวิธีการ
ครับ
ดูแลการปลูกให้สำเร็จได้เออเป็นเป็นที่ปรึกษาให้เราก็ก็คงจะไม่ยากเกินไปเราก็เลย
อืม
ตัดสินใจก็มาคุยกันสองคนพี่เอาเอาไหมลองดูไหม
ครับ
อ่าตะเวนหาที่โอ
หาที่
ครั้บ
ไปดูที่เพื่อจะเช่าสองไร่สามไร่มองแล้ว
ครับ
สวยแต่ไม่ได้
อ๋อ
แต่มันได้ที่ ข้างบ้านนี่แหละ
ข้างบ้านเรานี่เลย ก็ถือว่าเป็นการดีเนาะ
ครับ
อ่า
ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
ครับ
นะ
ก็เนื้อที่ก็เท่านี้ไร่กว่าๆเอ้ยงาน
ไม่ถึง
งานกว่า
กว่าๆงานกว่าๆ
งานกว่าๆ
เออ
ครับ
เออ
เอาตอนที่ ที่ตัดสินใจก่อน ตอนนั้นมันมีความลังเลอะไรไหมที่จะมาทำแตงกวาทั้งสองท่าน
เออ
ไม่ลังเลนะครับตอนนั้นไม่ลังเลครับ
ไม่ลังเลเลย
อืม
พอดีก็ อืม ว่างอยู่ว่างอยู่ตอนนั้นว่างอยู่ พอพอมีเวลาว่าง
อ๋อ แต่มันเป็นสิ่งมันเป็นเรื่องใหม่ที่จะต้องท้าทายมากเลยเนาะ
ครับก็ มองแล้วมันเป็นพืชตระกูลแตงเหมือนกัน
ครับ
ก็น่าจะพอไปไหว ก็ลองลองดูแต่นี้ว่า
อืม
ตัวเนี้ยมันเป็นนอกโรงเรือนอย่างอย่างเมลอนที่เราทำมันอยู่ในโรงเรือน
ครับ
เรื่องโรคภัยอะไรเงี้ยเราก็ไม่เคยสัมผัส
อืม ครับ
แต่รู้ว่าศัตรูพืชของเขาก็คือเต่าแตง เพลี้ยไฟ แมลงหวี่ขาวอะไรพวกนี้ตัวเดียวกัน
อืม น่าจะเหมือนกัน
ครับน่าจะเหมือนกันครับ
คือหรือว่าตัวเดียวกันเลยพี่
ตัวเดียวกันเลย
ตัวเดียวกันเลยเหรอ
ตัวเดียวกันเลยครับตระกูลแตงถ้าเกิดว่าเจอพวกปากดูดก็เป็นไวรัสเหมือนกัน
อ๋อ ครับ
ครับ
หลายๆคนก็ก็ติดตาม การปลูกแตงกวาเนาะมันก็มีหลากหลายในเรื่องของ
ครับ
การให้ความรู้ ทีนี้เนี่ย ถ้าผู้ที่ตัดสินใจทำแตงกวาแล้วเนี่ย สิ่งแรกเนี่ยที่เขาต้องเตรียมเนี่ย คืออะไรบ้าง ทั้งสองท่านนี่เป็นมือใหม่ด้วยเนี่ย
อย่างส่วนนี้เตรียมตัวแล้วก็เตรียมใจด้วย
ครับ ครับ เตรียมตัวและเตรียมใจด้วย
ครับครับ
อ่าใช่ครับ
แสดงว่าใจนี่สำคัญ
ใจสำคัญ
ครับใจสำคัญ
เอาเตรียมใจก่อน
ก็ มันเป็นพืชที่อยู่นอกโรงเรือนแล้วทีนี้ว่า
อ๋อ
รอบนี้เราณตอนนี้นะครับยี่สิบกว่าวัน
ครับ
เราโชคดี
ครับ
ไม่มีศัตรูพืชมาระบาดร้ายแรงแถวนี้
ยี่สิบหกวันเนี่ยนะถือว่าเราโชคดี
ครับ โชคดีครับ
โชคดี
แต่เราไม่รู้ว่าอีกต่อไปจะเป็นยังไง
ครับอีกต่อไปนี่
ใช่
อ่า
ก็นั่นนะครับยังยังยังไม่ตลอดอ่ะก็
นี่คือเตรียมใจอ่ะอย่างพี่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 ใหญ่บอกว่าเตรียมใจ แล้วพี่หนึ่งล่ะ เตรียมอะไร
ก็ ก็เหมือนกันเตรียมใจเพราะว่าเคยปลูกแตงโมอยู่นะครับใกล้เก็บผลผลิตและได้ลูก
เหรอ ครับ
แต่บางทีมีโรคมา
อืม
ไอ้อะไรเพี้ยไฟ มาก็เราเราไม่ใช้เคมี
ครับ
มันก็ ลามอย่างรวดเร็ววันสองวันสามวันสี่วัน
อืม
เข้าเป็นไร่เลยนะครับก็เท่ากับว่าเราไม่ทันนะ
อืม
แต่เราก็เลยมามองว่า เมื่อก่อนเราใช้อินทรีย์
ครับ
มันมันค่อนข้างจะคุ้มยาก แต่ตอนนี้เรามาปรึกษาเพิ่งเพิ่งจะใช้เคมีบ้างก็คืออาจารย์ไก่เขาเคยใช้
เออ ครับ ครับ
แล้วมีคงมีแนววิธีการดูแลรักษาก็เลยตัดสินใจ แล้วว่าอ่ะลอง ก็คือใช้ทั้งอินทรีย์และเคมีปนกันปนกัน
อ๋อ ครับ
นะ
พูดง่ายๆว่าเรามีผู้ที่สำเร็จทำมาก่อนเราแล้วและเป็นที่ปรึกษาให้กับเราอ่ะมันมีชัยไปกว่าครึ่ง
ครับ ครับ
อ่า หลังจากเตรียมใจเสร็จแล้ว เตรียมตัวเหรอพี่ใหญ่ เห็นบอกว่ามีเตรียมตัว
เตรียมตัวนี่ก็คือ
ครับ
พืชพวกนี้
ครับ
เขาเป็นพืชที่โตเร็ว
อืม
เราต้องบริหารจัดการอยู่กับเขาทุกวันทั้งวัน
อ่า
อ่า
ครับ
เราต้องเตรียมตัวในด้านไหนบ้าง
นั่นทำตัวให้ว่าง
เวลา
ให้
เวลา
<laughs> บริหารเวลาให้ว่าง
<laughs> เอาเหรอ
ครับเพราะว่า
เพื่อที่จะมาอยู่กับเขา
ก่อนที่ปลูกเนี่ยถามอาจารย์ไก่ว่าอาจารย์ไก่บอกว่าต้องอยู่กับมันเลยนะอ่า
อ๋อ
ต้องดูแลมันเพราะไปไหนไม่ได้
ตอนแรกคิดอย่างนั้นไหม ตอนแรกคิดอย่างนั้นไหมมีมีมีข้อคิดในใจว่าเฮ้ยทำไมจริงเหรอต้องอยู่กับมันจริงๆเหรอ
ใช่ครับใช่ครับอย่างพวกของผมทำเมลอนก็คือ
เออ
โรงเรือนหนึ่งแค่มันไม่เยอะอย่างนี้แค่สองสามร้อยต้นอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ก็ตอนเช้าก็ต้องเข้าพันยอด
ครับ
เด็ดแขนงเด็ดหนวดอะไรก็ต้องวนอยู่เขาอย่างนั้นนะ
อืม
แต่อันนี้ทั้งแปลงเนี่ยแปลงหนึ่งก็
อ๋อ
สามพันต้น
อ่านั่นแหละ เวลานี่ไม่ต้องไปไหนแล้วครับ
ไม่ต้องไปไหนเลย
ครับครับ
นับหนึ่งลองนับหนึ่งถึงสามพันครับ กว่าถึงสามพันข้างหลังที่ทำไปแล้วครับ
อ๋อ ครับ
มันโตมาอีกแล้วครับอีก step เราต้องทำงานอีกอีกขั้นตอนหนึ่งละ
เตรียมตัวแล้วก็เตรียมใจ
ครับผม
อ่าแล้วทุนล่ะทีเนี้ยในการทำแบบ
<laughs> ทุนตัวนี้ใช้ทุนไม่เยอะครับ
ใช้ทุนไม่เยอะใช่ไหม
ครับเพราะว่าที่เรามีอยู่แล้ว
อ๋อ
เราก็มาเสียค่าไถก็ไม่กี่บาท
ครับ
อ่าแล้วก็ค่าเม็ดพันธุ์
อืม
ครับ
ระบบน้ำหยดอย่างพวกปั๊มพวกอะไรพวกนี้เราก็มีมีของเก่าที่เหลือใช้อยู่แล้ว
ครับ อืม
ก็คือต้นทุนตรงนี้เราก็
พอมีบ้าง
พอมีแต่มันไม่เยอะ
ครับ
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 ก็คือส่วนที่รายจ่ายหลักๆก็คือมีพวกปุ๋ย
อืม
พวกปุ๋ยพวกฮอร์โมนอะไรที่เพิ่มก็ไม่เยอะครับไม่เยอะ
อืม อ่ะตรงนี้มันก็ต้องจำเป็นอยู่แล้วใช่ไหมพี่ใหญ่
ครับครับ
อ๋อ อันนี้คือถ้าเกิดพี่น้องมีงบประมาณในการทำอย่างเงี้ยพี่ใหญ่พอจะบอกคร่าวๆได้ไหมอันนี้คือสามคนทำเนี่ย เกือบสองงานเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดทุนเนี่ยถ้าเกิดเราตีออกมาแล้วเนี่ยพี่น้องพอเอื้อมถึงนี่
ถ้าไม่มีอะไรเลยนะ
อ่าถ้ามีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยเนี่ยต้อง
ประมาณสักเท่าไหร่
สองงานก็ต้องสองหมื่น
สองงานคือสองหมื่น
ครับใช่ไหม
อ่ะใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้
ประมาณนั้นใกล้เคียงเนาะ
ใกล้เคียง
เคียงครับ
เอออาจจะบวกลบ
ครับ
ครับเพราะว่าต้องมีปั๊มน้ำท่อน้ำเสาไม้
เออ ครับ
อันนี้ก็นู่นนะครับ
ก็ประมาณนั้นแต่พูดถึงว่าพวกปั๊มน้ำอะไรพวกนี้มันก็สามารถที่จะ
ไม่ไม่แพงนะครับเดี๋ยวนี้ไม่แพง
อืม ไม่แพง
อ่าอยู่ได้
ครับ
ยาว
ใช่ใช้ซื้อได้ทีเดียวแล้วก็ใช้ได้ยาวนะ
อืม ครับ อ่ะมีเตรียมใจเตรียมตัวแล้วมีทุนแล้ว ทีนี้ขั้นตอนวิธีการทำอ่ะพี่ใหญ่ เป็นยังไง
ก็คือ
เล่าให้พี่น้องฟังหน่อย
ครับ
ใช่
ดูนะพี่น้อง
สิบห้าร่อง
จากที่เราเห็นเนี่ยบางทีเห็นแล้วว่าเอ้ยแตงสวยงามแต่มาดูขั้นตอนวิธีการทำอ่ะ
ใช่ แต่ถ้ามีเครื่องจักรสองชั่วโมงเสร็จเนาะอ่าสอง
ครับ
อ่า
อันนี้เราขึ้นร่องด้วย
ชั่วโมงเสร็จ
สี่วันในการเตรียมแปลง
ครับ
อ่า
ต้องวัดใจอ่ะอันนี้อันอันแรกแล้วนะครับ
ครับ <laughs> อันนี้คือใจไว้แล้วตัวด้วย
ไม่งั้นไม่ได้ปลูกแน่ใช่ใช่ใช่
อ่า
เอออ่ะเล่าต่อเลยครับเป็น step เลยทีเนี้ยพี่ใหญ่
อ่า
ก็พอหลังเราขึ้นแปลงเสร็จก็
ครับ
เดินระบบน้ำเนาะ
อ่าเดี๋ยวระบบน้ำ
เพราะว่าท่อน้ำหยดนี่มันต้องเดินเดินก่อน
อืม อ
พอเดินืท่อน้ำหยดเตรียมท่อน้ำหยดแล้ว
ม
เทสแล้ว
ครับ
แล้วก็ คุมพลาสติก
อืม
พอคุมพลาสติกเสร็จ ขั้นตอนต่อมาก็คือ
หยอดนะ
หยอดเม็ด
ครับ
พอหยอดเม็ดเสร็จ
ครับ
ก็ต้องมาตอกหลักตัวนี้
ครับ
เพื่อที่จะเตรียมขึงตะข่าย
ครับ
ก็คือมีงานตลอด
ครับ มีงานตลอด
อืม มีงานตลอด
ก็มีงานตลอด
ครับ
งานในแต่ละวันที่ทำหนึ่งสองสามเนี่ยครับมันก็ต้องมีตลอดเลย
ครับผม
ในช่วงสิบห้าวันเหมือนเล็กๆเนี่ยครับงานจะมีตลอดมีทำตลอดเลยครับ
อืม ครับ
คือกว่าจะ คุมพยางเสร็จก็สองวันเช้าเย็นนะฮะใหญ่ก็ต้องแบ่งเวลาดูเมลอนผมก็ต้องแบ่งเวลาทำงานจำอ่าทำดูแลสวนมันนะครับก็มาช่วงเช้ากับช่วงเย็นอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ก็
ครับ
<laughs> แบ่งเวลามา
ช่วงหนึ่งถึงสิบห้าวันนี่งานเราเนี่ยจะเยอะไหมพี่ใหญ่
อ่ะยังยังไม่เยอะมากครับยังไม่เยอะมากครับก็
ยังไม่เยอะใช่ไหม อ่ะถ้าเกิดถ้าเกิดเราทำมาก่อนแล้วเนี่ย เรามองเห็นจุดไหนบ้างที่พี่น้องหนึ่งถึงสิบห้าวันเนี่ยต้องต้องรีบทำก่อน
ก็มันมันเป็น step ขั้นตอนนะอ่า step
หรือว่ามันเป็น step ของมันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ขั้นตอนกันเพราะ
อ๋อ
ข้ามไม่ได้
พอเราหยอดปุ๊บเราก็ต้องเตรียมตาข่ายเพราะว่าถ้ามันขึ้นสูงแล้วตาข่ายก็ดึงยากอะไรประมาณเนี้ยมันก็ต้องเตรียมตาม
เออ
step เขาเลย
ครับผม
ครับ
ถ้าบุคลากรเอ่อบุคลากรหรือว่าคนงานพอนะกับปริมาณที่เราปลูก
อืม ครับ
ก็ทำตาม step ได้นะครับ
ครับ
ปลูกก็หนึ่งวันเอ่อหยอดเม็ดหนึ่งวันนะครับเดี๋ยวตอกเสาก็อีกสามวันกว่าสามวันมันจะโตขึ้นมา
ครับ
อ่าแล้วก็มาขึงตะข่ายก็อีกสามวันสมมตินะฮะมันก็รันพอดี
ครับ อื
ไม้มันก็โตมาแต่อย่าอย่าเยอะเกินไปที่ <laughs> อย่าเยอะเกินไปเดี๋ยวคนงานเราไม่พอ
ม ครับ
ครับเรา
ตอกไม้ไม้หลักตอนห้าหกวันสามไร่สี่ไร่โตตามตูดแล้วงานจะทำไม่ทันนะครับนั่นแหละนี่แหละคนเสียแต่นี่คือช่วงแรกนะ
อ๋อ
ครับ
ไม่เหนื่อยนะฮะ
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ใช่ไหม
สิบห้าวันแรกนี้ไม่เหนื่อย
อ่า ทีนี้เข้าสู่ช่วงที่
ร้องเพลงได้
<laughs> ที่เราต้องอยู่กับเขาตลอดเวลาคือช่วงไหนทีเนี้ย
ก็ก่อนยี่สิบวันนะใกล้ๆจะยี่สิบวัน
ใกล้ยี่สิบวัน
เพราะว่าเขาเริ่มโตเราต้องมาจัดทรงเขาให้เขาขึ้นให้เขาเกาะเขาหนวดเขาน้อยเนี่ยหนวดเขาไม่ค่อยมี
อ่า
ทำไมต้องจัดทรงอ่ะพี่ใหญ่
ก็พวกนี้เขาตระกูลเขามันเป็นไม้เลื้อยอยู่แล้วไง
ครับ
เป็นเป็นไม้เลื้อยเถาเลื้อย
เขาเขาขึ้นเองไม่ได้เหรอหรือยังไง
เขาเขาไม่ค่อยขึ้นนะครับเขาไปสเปะสปะ
เอาเหรอ
อืม
แล้วอ่า
อ๋อ
หนวด
เขาก็จะเลื้อยไปตามดินนะถ้าเกิดเราไม่จัดทรงอันนี้เราก็ต้องมาจัดทรงให้เขาขึ้นให้เกาะขึ้นล้านขึ้นตะข่าย
ครับ อืม
บางที
ก็คือ
ขึ้นไปหน่อยบางทีก็ลมพัดก็ต้องมามัดมาผูกกัน
น่า สิบแปด
ขั้นตอนเยอะมาก
สิบแปดวันไปเนี่ยเขาโตประมาณนี้แหละซึ่งแรงต้านของลมเขาจะไม่ค่อยได้เพราะต้นเขาเล็กแล้วก็บางกรอบเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็น้ำที่เราลดมันชื้นเจอลมไปก็เอ็นทันทีเราก็ต้องเริ่มละเริ่มทำการช่วยเขาเกาะคือโดยการมัดมัดเชือกปอเนี่ย
อ่า อ๋อ ครับ
มัดยอด <laughs> เขาเรียกมัดยอดครับ
อ่ามัดยอดเนี่ย ตั้งแต่นั้นมา
อืม
มัดยอดแล้วก็เก็บ
รายละเอียดเขาค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ
ครับ
ครับ
อ๋อ อันนี้ที่อยู่ด้านหลังเราเนี่ยกี่วันนะพี่
ประมาณยี่สิบห้ายี่สิบหกวันแล้วมั้งยี่สิบ
ยี่สิบหกวัน
ยี่สิบหกวัน
หกวัน
อ่า
ยี่สิบหกวัน
ยี่สิบหกวัน
เริ่มเป็นสาวเลย
ถามความรู้สึกตอนนี้มือใหม่ปลูกแตง เป็นยังไงครับ
ครับก็เห็นสภาพนี้ก็รู้สึกดีใจครับภูมิใจ
ชื่นใจเนาะ
ชื่นใจครับชื่นใจหายเหนื่อย
พี่ใหญ่ชื่นใจ
อืม
ก็เขามาแบบว่า เป็นตามที่เราคิดเราต้องการอะไรที่แบบเงี้ย
ครับ
มันก็เลย มีกำลังใจหายเหนื่อยขึ้นมาในระดับหนึ่ง
อืม ครับ
ครับ
อาจารย์หนึ่งอ่ะ
ใช่เหมือนกันครับมีมีกำลังอยู่ครับก็ทำแล้วมีสนุกก็มองมองแล้วอ่าเห็นเห็นความภาคภูมิใจเนาะ
ครับ
ที่เขาโตมาตาม
ครับ
step มาโตมา โดยที่เราสามารถดูแลเรื่องโรคมันผ่านได้เป็นช่วงดูแลเรื่องน้ำท่วมไปได้ดูแลผ่านเรื่องลม
ครับ อืม ครับ
ลมวาตภัยที่มาผ่านไปได้เป็น step step ตอนนี้ก็คือเป็นการดูแลเรื่องการจัดเถาให้เป็นระเบียบอ่าเพื่อเพื่อจะสะดวกในการ
อืม
ดูแลลูกๆและการเก็บเนาะเฮียเนาะ
ครับ
ครับ
ก็อันนี้เป็น step ที่สี่มานะครับก็ถือว่า
ครับ
ก็ค่อนข้างเกือบจะไม่ทันก็ถือว่าทัน
อ๋
นะถือว่าทันนะครับ
ครับครับ
อ
ไม่ไม่ไม่ถึงกับยุ่งเหยิงเกินไป ก็สูสีครับ
สูสีใช่ไหม
อ่าสูสีครับโอ้โหตอนนี้
สูสี
เออ ถือว่าเราจัด จัดรูปได้ดี
อ่าจัดระเบียบพอ
จัดระเบียบพร้อม
อ่าพอกันครับ
พอๆกัน
อ่าตีตีอะไรฮะไล่ตูดกันนะฮะไล่ตูดกันได้ครับ
เออ ครับ
แต่เขาไวกว่า
ทีนี้เนี่ย ไอ แตงกวา ยี่สิบหก วันเนี่ย จุดไหนที่มันพีคสุด หนึ่งถึงยี่สิบหก วันเนี่ยพี่ใหญ่ พีคคือทำให้เราต้องแบบต้อง ต้องเร่งรีบ ถ้าเกิดว่าไม่ทันแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราอ่ะ เอ่อ มันจะพลาดโอกาสหรือว่าทำให้เกิดความเสียหายอ่ะ
อืมตรงนี้มันก็ตั้งแต่สิบห้าวันมาแล้วเนาะพอถอก็เริ่มยาวอะเราก็ต้องเตรียม
เหรอ
เอาเขาขึ้นเถาขึ้นตะข่ายให้ได้อะ
คือพูดง่ายๆว่ามันทุกขั้นตอนเนี่ยคือมัน
ครับ
มันเป็น step เป็นขั้นบันไดขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับเขาบีบเราโดยตรงอยู่แล้ว
อ๋ออ๋อเขาเบียร์
เขาบีบเราโดยตรงอยู่แล้วครับ
<laughs> อ๋อ
พี่พี่ใหญ่ไม่อยู่สี่วัน
เออ
ช่วงเขาอายุสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
ครับ
แค่สี่วันความ แปลกตาเขางงกับแต่งเอ้ยมาโตเงี้ยโอ้
เหรอ
เป็นสาวแล้ว
โหเป็นสาวเลยครับ
เป็นสาวแล้วใช่ไหม
ใช่
เออ
เออเปลี่ยนแปลงไวมากในสามสี่วันช่วงอายุเริ่มเข้าเป็นสาวครับ
ครับ
เริ่มมีบัตรประชาชนเนี่ยนะครับ
อืม
ระวังเลย
ไม่เคยปลูกแตงแต่พอมาเห็นแตงถือว่า ให้คะแนนเท่าไหร่พี่พี่ใหญ่
อืมตอนนี้ให้เต็มสิบครับเต็มสิบเต็มสิบครับเต็มสิบเออ
เต็มสิบเนาะ เออ พี่หนึ่งอ่ะให้เท่าไหร่
เออให้เต็มสิบเหมือนกันครับ
ให้เต็มสิบเหมือนกัน
สิบบวกเลย
อ่ะทีนี้พี่น้องก็อยากรู้เหมือนกันว่า เนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ยี่สิบหกเนี่ย การดูแล ในเรื่องของการให้อาหารเขา
การดูแล เมลเอ่อแตงพวกนี้ก็ ไม่ยากครับเขามีน้ำเขาชอบน้ำเขากินน้ำเก่ง
ครับ ครับ
เราก็ต้องให้น้ำเขาแล้วอาหารที่เราจะให้เขากิน
ครับ
เราก็ผสมแล้วก็ไปกับ น้ำหยดเลย
ครับ
ครับ ก็คือกิจวัตรประจำวันก็คือเช้ามาเราก็
ครับ
ต้องมาให้น้ำเขา
ครับ
ถ้าวันไหนเราจะให้ปุ๋ยเราก็ต้องมาละลายแล้วก็ปล่อยไปกับสายน้ำก็คือขั้นตอนเดียวกัน
ครับ อื ม คือมันมี อยู่ในคลิปอยู่แล้วเนาะว่าการให้ปุ๋ยแบบไหน
ครับ
อ่า มีปุ๋ยตัวไหนบ้างแต่ทีนี้เนี่ยอยากให้พี่หนึ่งกับพี่ใหญ่ดูบอกเทคนิคพี่น้องหน่อยว่าการให้ปุ๋ยบางที
ฮะ
บางทีในการให้ปุ๋ยเนี่ย คือ ให้ก็คือให้อ่ะแต่ว่าเราต้องมีอะไรบ้างที่เราต้อง
ครับ
ต้องดูความพอดีอ่ะมันมีมีมีเทคนิคไหมพี่
ครับถ้าอย่างอย่างเมลอนเนี่ย มันเป็นส่วนน้อยใช่ไหม
ครับ
เราผสมในถังเหมือนกันแล้วก็ปล่อยไปตามน้ำหยดเหมือนกันแต่นี้เราจะวัดค่า
ครับ
อี ซี วัดค่าความเค็มของปุ๋ย
อ๋อ ครับ
แต่ในนี้มันเป็นแปลงใหญ่
อืม
มันเป็นแปลงใหญ่เราก็ต้องมาคิดคำนวณกะประมาณเอา
ครับ
เฉลี่ย ต่อต้นต่อกำอะไรประมาณเนี้ยก็เลยมันก็
ครับ
ออกมาแล้วก็ไปกับสายน้ำแล้วก็เราก็มาสังเกตเอา สังเกตว่าเขาตอบสนองยังไงเพราะว่าพวกแตงพวกเนี้ยเขาจะ
อืม
ตอบสนองเร็ว อย่างถ้าเขาได้กินสม่ำเสมอเขาพอกินเขาก็
อืม
ยอดอวบใบเขียวใบหนา แต่ถ้าเกิดปุ๋ยเราเค็มไปเข้มไปน้ำไม่พอยอดเขาก็จะเรียวเล็กรีบยอดเขาจะไม่อวบ
อ๋อ เออ อ๋
อืม
เนี่ยแล้วก็เราก็ต้องสังเกตสังเกตนิดนึง
อ
เขาก็บอกเขาโดยโดยลักษณะอาการออกมา
ครับ
ก็คือสังเกต
ใช่เราต้องสังเกต
ครับ
เออไม่ใช่ว่าให้ปุ๋ยแล้วเขาจะสดชื่นมันก็ไม่ใช่
ไม่ใช่
ถ้าเยอะเกินเขาก็ไม่มันปุ๋ยปุ๋ยมันืเค็มนะครับปุ๋ยมันเค็มบางที
อ ม
กินไปคอแห้งอย่างเงี้ยไม่อยากจะกิน
ครับ
นะ
อ๋อนี่คือสังเกต
ครับ
โดยเจ้าของแปลงเอง
ครับ
นะ
หิวก็กินมากครับลืมกินน้ำครับก็จุก
ครับ
เนี่ย
ไม่สบายตัวอย่างนี้ครับ
ครับ
เรากินให้มันพอดีกินไม่มากเกินไป
อ๋อ ครับผม
ก็อาศัยว่าต้องต้องสังเกตอย่างที่
ครับ
ยุทธว่าเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ต้องปรึกษาอาจารย์ไก่นะครับว่าเพราะช่วงนี้เราควรให้เท่าไหร่เพราะต้องถามละเอียดเลยบางทีกลัวกลัวผิด
อืม ครับ
เท่านี้
ผิดเออเออ
เท่านี้กิโลต่อไร่ใช่ไหม
ครับ
จะเพิ่มตอนไหนแล้วก็ถ่ายรูปมาโอ้ควรจะเพิ่มไหมเราก็ต้องเอารูปประกอบให้เขาเห็น
ครับ อื
ด้วยเพราะว่าเราก็ยังไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ในในในที่เราดูเราก็ต้องปรึกษาคนคนที่มีประสบการณ์ก่อนนะก็คือต้องปรึกษานะครับ
ม ครับผม อ๋อ
เขาโอเคว่าโอเคผ่านนะเราก็ดูไปตาม
แล้วก็ลุยต่อ
step อ่าดูจ้า
ก็เรื่องน้ำน้ำก็เหมือนกันครับถ้าเกิดเราให้เยอะไปถ้าให้เยอะไป
อ่า ครับพี่ใหญ่ ครับ
อ่า
พืชพวกนี้เวลาถ้าน้ำมันเยอะ
ครับ
ปุ๋ยเยอะเขาจะคายกลางคืนเขาจะคายน้
เอาเหรอ
ครับ
ำคายที่ปากใบ
ครับ
สังเกตตอนเช้ามันจะมาถ้า ไม่มีน้ำค้างแต่น้ำเต็มต้นเนี่ยแสดงว่าน้ำเราเกิน
อ๋อ
ครับ เราก็ต้องหมั่นสังเกตด้วยต้องสังเกตว่าถ้าเกิดมันน้ำคายน้ำเยอะ
ครับ
เราก็ต้องเบาน้ำหรือเปลี่ยนเวลาให้อย่างว่าถ้าเกิดเราให้เย็นไปเงี้ยเราก็ต้องล่นออกมาถอยเถิบมาให้มันสายหน่อยนึงอะไรครับ
ปกติจะให้ช่วงเนี้ย
อื
ตอนนี้เขาคายน้ำเยอะ
ม
ครับ
เราก็ให้มาขยับไปอีกสองชั่วโมงคือช่วงบ่ายสามโมงครึ่ง
ครับ
ครับ
อ่าก็คือช่วงที่จากแดดร้อนแล้วเขาก็ได้ใช้ดูดใช้อ่า
โอ้มันละเอียดเนาะ
เพราะพวกนี้เขาเป็นพวกพืชนะถ้าไม่มีแสงไม่มีอะไรเขาก็ไม่สังเคราะห์แสงไม่กินอาหาร
ครับ
ก็เหมือนกันนะถ้าเกิดเราให้น้ำไปก็มันจะเป็นผลเสียเพราะว่าถ้าเกิดเขาคายน้ำมาเยอะๆเนี่ย
ครับ
อาการของโรค เชื้อราพวกราน้ำค้างอะไรเนี่ยความชื้นที่มันสะสมเยอะๆมันจะทำให้เป็นโรคตัวนั้นได้เราต้องหมั่นสังเกตด้วยครับว่ามัน
ครับ อืม มันสังเกต
พืชเราคายน้ำเยอะไหม
ครับ
ครับถ้าน้ำคายเยอะดินเราชื้นอยู่เงี้ย โอกาสมีเป็นเชื้อรามี
อ๋อ นี่พี่น้องไม่ใช่ว่า
อาจจะ ลามไปถึงรากเน่าก็มีครับ
ไม่ใช่ว่าจะให้ตามสูตรแล้วมันจะงามมันจะออกดอกออกผลได้ผลลัพธ์ที่ดีมัน
ครับ
เออมันก็ไม่ใช่เสมอไปเนาะ
ครับ ก็ดูดิน
แต่มันถูกต้องนะแต่เราต้องสังเกตแปลงของเราด้วย
ใช่ดูดินดูใบนะครับ
ก็คือแนะนำอย่างนี้ครับเป็นเป็นสูตรอะสูตรนะมีแต่ว่า
เออ ครับ
อย่างทำอยู่จังหวัดหนึ่งอำเภอหนึ่งเนี่ยดินดินแต่ละที่ไม่เหมือนกันบางที่ดินเหนียวบางที่ดินทราย
เออ ไม่เหมือนกัน ครับ
ครับบางที่ดินร่วน
เออ
ครับ
อากาศด้วย
อากาศก็มีส่วนเนี่ยเราต้องสังเกตแปลงเราเอง
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็คือสูตรเนี่ยเราเอาไว้เป็นกลางๆ
ครับ
เป็นกลางแล้วมาครับมาปรับมา
เป็น guideline เนาะ เออ
ให้มันเหมาะสมกับพื้นที่ของเราดีกว่าครับ
อืม
มันจะ โอเคที่สุดแหละ
ครับผม
ครับ
ก็ถึงได้ออกมาในรูปแบบนี้
ครับ
นะ